Audio Jungle.
ที่อาคารมูลนิธิสว่างบึงสามพันธรรมสถานอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นายอัครเดชภัทรพิสิทธิพรผู้จัดการธกสสาขาวังพิกุลพร้อมด้วยนายประเสริฐพิษเพ็งผู้จัดการธกสสาขาบึงสามพันได้จัดงานจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีนางสาวเมตตาสิญญบุตรนายอำเภอบึงสามพันเป็นประธานกล่าวเปิดงานพร้อมกันนี้ประธานในพิธียังให้เกียรติจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคนอกจากนี้ยังมีนายทวีศักดิ์อินทรานุกูลนายกเทศมนตรีตำบลทรัพย์สมอทอดนางสานิชชาติกรผู้จัดการและเจ้าของกิจการอู่น้องใหม่เจริญทรัพย์และผู้นำหมู่บ้านขึ้นร่วมจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคแก่ลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาวังพิกุลและสาขาบึงสามพันธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ได้ให้บริการแก่พี่น้องประชาชนทั้งในด้านสินเชื่อด้านเงินฝากและบริการต่างๆรับชำระค่าสาธารณูปโภคแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนดำเนินการตามนโยบายต่างๆของทางรัฐบาลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคเป็นผลิตภัณฑ์ในการออมเงินรูปแบบหนึ่งที่ธกส ให้บริการกับพี่น้องประชาชนนอกจากได้รับดอกเบี้ยจากเงินฝากจากธกสแล้วยังมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลในรูปแบบต่างๆเช่นจักรยานและทองคำเป็นต้นโดยผู้ที่ฝากในบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคทุก สองพัน บาทฝากติดต่อกันมาแล้วกว่า สาม เดือนจะได้รับคูปองนำมาจับรางวัลจำนวนหนึ่งใบในครั้งนี้สาขาบึงสามพันมีจำนวนคูปองทั้งสิ้น สามแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบ ใบรวมมูลค่าเป็นของรางวัลทั้งสิ้น เจ็ดแสนสามหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทส่วนสาขาวังพิกุลมีจำนวนคูปองทั้งสิ้น สี่แสนห้าพันสามสิบเจ็ด ใบรวมมูลค่าเป็นของรางวัลทั้งสิ้น เจ็ดแสนแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทและการจับรางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคธกส ได้กำหนดจับรางวัลทุกหกเดือนคือเดือนมกราคมและเดือนกรกฎาคมของทุกปี